บัดนี้เป็นครั้งที่18วันตรงกับวันที่27พฤศจิกาย,ยน2 5ง8นข้าพเจ้านายวิมลน์ศักดิ์การสินพิลาขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาทมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคำปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่นเนตรหลวงปู่เสลาตลอดทั้งรูบาอาจารย์ผู้แ็นเจ้าของวิาชาจินนามณีหัวเท,ทพจิวรเจ้าทั้งหลาย ปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสะเทายของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงมานานให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมุนต่อไปบทสวดจุมนเทวดาสมันตาจักวาเรตุอัตตาคัชนตุเทวดาสัตมังมูลี ลาสัสสะสุนันตุสักขโมกังสักเคกายเมจลูเปกิลิสิคาลาะตะเตจันตัลิเควิมาเนทีเปรัตเทจัคามตะลุวันนาคาเหเนเคหาวัตุมิเขตเตภูมมาจันตุทเทว,วาเจริษฐารวิสเมยัขาคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวะละวจะจันนังศัทธาโบเมสุนันตุ ธรรมสัมมาสัตวกะโรยญาพธันตาธรรมสัมมาสัตวกะโรยญาพธันตาธรรมสัมมาสัตวกะโรยญาพธันตาบทสวดธรรมการสิทธิคาถาน้โมตัสสะปะควปโตะหลังตัสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะปะควปโตะหลังตัสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะปะควปโตะหลังตัสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวังเอตินะสัจจาวัชเชนะสุทิเมหุตติสัพพะทา นาติเมสานังอัญยังทำโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมหงูตรสัพพธานาติเมสานังอัญยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมหงูตรสัพพธาปุตสุมหากนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากนิโกนาโถหัดไยะสัพพะปานินางปุเรจาวาปรมีสัพพะปุต ประตสัมโพธิมิจตมังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมังหตุสัพพุปทวามหากัิโกนาโธหิตายะสัพพะปะริณนำปุเรศวาปรมีสัพพะประตสัมโพธิมิจตมังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมังหตุสัพพุปทวามหากัิโกมหากัลลโกนาโธหุตายะสัพพะปะริณนำปุเรศวาปรมีสัพพะประตสัมโพธิมิจตมังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมังหตุสัพุปถวะ บทสวดมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสมัยยามประกาวาสเกศสุวิหารติกะิรวัตถุสบิกมหาวันีมหาตายภิกุสังเกนสัจติปัญจมาเทหีภิกุสตเหีจะเพ่เหว่าอรหันเตหีทศเหวโรกัทาสุหีเทวตาเยปุยเนะสนิปสุตสงหงทิปกวาตังทศนายะภิกุสคัญจะอาตาครจตุนังสุทาวัสากายิกานังเทวนังอิทั้งหงศิอยังขัว พระขาวสกิสุวิหารติกะเพลละวัตถุเสมิงมหาวันิมหาตายพิคุสังเคีณาสัทิงปัญจมัจเจหิพิคุสัจเจหิสัเพเหวะาอรหันเจหิทัศหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสนิปสุราหุนติพระขาตังพระขาวันตังพระชนะญาพิคุสังขันจะอนุลักษมยันปีเจนะพระขาวเทนุภาษาขมยามะอุปภสษาคามิตวาพระขาวโจญนิกิปเิกะคาคาถาปัสสยามติอตาคุตาเทวตาเสยยะานทินามะปรมาโพธิสู สัมัญชีตังมาภาหังภาษาเลยยภาษาลิตังมาภาหังภาษามินเชียยะเอว่ามีวาสุธาวาเสสุเอเวสุอัตตานิสตาพระวัปโตปุริตุปตุระหังสุอัตตโคตาเทวัจาพระกัปันตังอภิวาเทธอภิวาเทติวะเอกมันตังอทิฏฐัตทังสุเอกมันตังทิฏฐาโคเอกาเทวาจาพระกัปปโตเซนติกอิมังคาถังอภัสรีมหาสมัยโยปมานสิมิงเทวกายาสมะคตาอคติธรรมอิมังธรรมะสมัยยังสักคิตาเย อกิตายีวะอัปปะริสตะสังคันติอัตตะโกอัปะลาเทวตาพระขปตุสันติกิอิมังคาทางอภาสิตตาคิขโวสัมมาทังสุจิตังอัจจโนปุชุกมะฆังสุสาลธีวะเนตานิคะเหตุวาอินทิยานี้ระคันติปันธิตาติอัตะโกอัปปะลาเทวตาพระขปตุสันติกิอิมังคาทางอภาสิเหตุวาคีรังเหตุว่าผริขังอินทัคีรังอุหะจัปมะเชเตจารันติสุทาวิมาลา จะขุมาตาสุรธรตาสูสูนะคะสิอัตคุปราเทวตาภะกขบูตสัญญิคิมังคาสังอภัสรีเจเกจิพุทธังแสนังคาตาเสนาเตคามิสันติอภิญญาภูมิปุกปะหายญาปุสังเทหังเทวกายังปริปุพลสันติติตอัตคปภกขบาตพิภูมิเตสรีเจผู้เยนะภิกขเวทัสสุรุกกัฏาตุสุเทวตาสันนิปเจตามหงจิตตถาคาตังทัศเรยาภิกขุสังคันต์ตักอิปเตภิกขเวแห่งสุขอาศัยธรรมะสันนัตโตสัมมาสัมพุทธาเทศน์เพภักขบูตสันนั

ดัมมานิเทศิสมิภิกเวเทวะแขนงแนามนา,มน,า,น,ามนิตังสุนันทาสารุกรรมานัสิกรุษะพริสมิติเอวันพันเดจิโพเทภิกุประกาศตประจักรสูงมกกวาเอตัธวัตจาสิรุกะมนุกะสามิยะตาภูมามารหัสิตาเยสิตากคิริะพลังพิงจตานสามาหิตาปุชุสีหวะวัชรีนาโลมาหังศิษาพิสังพุโนโอทาจมารสาสุทาวิปัสสนามนานายมิลาพินโยปัญจสเตยยิยะจาวามนเนกปิรัตะเวเต ตอัติัาสวาเกสริรเตเทวกายอภิกันตาเวิชินาถพิกโวเจปมกลุงสุตวาผู้ศึกาสาสนเตสมปะปาตุลหงยานัอมรุสานาทนอเกสัตตะมัทคุงสหสังอาสัตวิงสตัเอกสหสนาอมรุสานามมทคสุมอเกันตะมัทกุงาสานุอหตัจสภพังอภิญญายาวกิตวานจุมาตัอัตยิ่ัาสเกสวีรเตเทวก

สัตตหิรติสสหัสสะหายะคะนะตะมะนิโนอิติมันโตจุติมันโตวานะมันโตยะสัสสีโนมุระนามะอะภิกัมมิกะคุณะสิเมติงะนังอิจเจเตสสละสหัสสะหายะคะนะตะยะคะนะตะมะนิโนอิติมันโตจุติมันโตวานะมันโตยะสัสสีโนมุระนามะอะภิกัมมิกะคุณะสิเมติงะนังเป็นไสเมตะปัญจสัตตยะคะนะนะตะมะนิโนอิติมันโตจุติมันโตวานะมันโตยะสัสสีโนมุระนามะอะภิกัมมิกะคุณะสิเมติงะนังกุมภิโรละชะคะหิโกมีปุรสาริเวจะนังปิโยนังสัตตะ สหัสังยัคขานาปุริปัสสติกุมเพโลรสชาคิโกสุปคสเสมติงเมณังปุริมันจะติสังราชาลัตตาลัโอปัสสติคันทภานังอธิปติมหาราซาเยสสิสุปุตตะปิตตสหภาหาวุอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิสินโมโมระนามาอภิกรมุงพิคนาเสมติงเมณังถ้กินันจทติสังราชาบิลุโหเตปัสสติกุมกันธานังอธิปติมหาราซาเยสสิสุปุตตะปิตตสหภาหาวุอินทนามามหาพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนั้มันโตเยสัสสีนมูรธนามะอภิกามงฟิกุณางสเมติงมานังปัจจิมันจะทิสังราชะหาพิบุตรปะโคปัสจัสสติยุตนาคานังอธิปติมหาราชเจัสสีสูตรปุจจคีตสหพระหาโวอินทนามามหาปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนั้มันโตเยสัสสีนมูรธนามะอภิกามงฟิกุณางสเมติงมานังอุจจันจะทิสังราชาจุรุษ กต่ภาษาสติยคานังอธิปติมหาราชายสสีสูตรพุทธะปิตัสหาะหาวุอินทรามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตเยสสิโนโมทนามะอภิกมรงพิคนังจิมิจิงแนังปุริมาที่ที่สังท่าตะละโททักขิเรณนพิททักขิเรณนมิรูหะกลัปชิเมนะมิรูปโคกุวิรูอุตระที่สังเจตารเตมหาราชาสมันตาเจโรทิสาพันธันละมนาอัศว์สูงวันีกะปีรัชเวเตสังมายามิโนทัสาอากูวันจันนิกาสธรรมมายาคูเกนฑูพิคน พิคุวิกิพิไมยากกเกนฑตัวิเทนกูอิปูจิมิโตะสาะจันทโนกามาเซโตจัสินมุนกินรุมันทุนนี้บันทุนจะปันทโอะบะมันโยจะเทวัสุโตะจะมาแต่นี้จิตแต่สีโนจะคันทับปูนะลูปาสาสนุสะโพัวอากูมันจ่สิโคเจวะตินพิรูสิวะสาเอเตจันเยจะราชโนคันท์ภาษาราชุพิมท่นละมาอภิษกับมงพิกุนังสัมมัน ทิ้งมณังอาทาคูนทภาษานาคาเวสศราสหัตตรัสกากัาพรัสละตราอาคูปยาสหญยจพิเยโมนาทัตตาลทัจะอาคูนาคายสศสิโนเอรามนูมหานอาคูสุปะเข้าเสด็จมนังเยนะคาราเชสหัสสหันติชิพาชิทิชาปะเขวิสุทาจักูเมหายศายเทวันมณมชปตาจิตตามสุปนังอิติเตสนามังอภัญญาธา ราคะราชานามาสีสุปนตโตเข็มมัมมัสีพุูตทวศนังหิวใจหิอุปหะยันตาราคาสุปนาสนารมากังสุพุทธังชิตาวริชานเทนะสัมภูรังอสุราสิตาปาตะโรวัสวัตเสติอิธิมันตุยะสัจิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราทานรักเมฆาสาเบปจิตติสุจิติจัปปะหาลาภโทมิปะหาลาภโทนมุจิสาสะตันจิปริบุตนาสภีเวโรจนามากาศนังหิตวาภระนิงเสนังระหูปันทังวุปปาคามุงสมัยุทธาสมัยุทธานี้ปนันเตพีคุนังเสมาจิงวัง อาภูจะเทวะปฏิวิจจะเทชูวะยุตระทะขะงวรลณาวรลณาเทวะสูเมตยะเยสัสสะสหเมตระเมตตากรนกายเกาอคูเทวายสัสสินุทัศเสตยทัศสารกยาจะเพีานัานัตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นตยสัสสินุโอทันาวาอภิกรรมงงพิกุลังเสมจริงมันมเป็นทูจะเทวาสหานิจะอสมัติทุเวยามาจะนัสุปนิสาเทวาจะท้าโมคุบรริตาสุริยะ สูปฏิสาเทวาสุริย่งมะคุรกิตานักาตานิุรกิตวาอคูมนวหกาวัุนางวัสวเเศวัวเสเสตูสปุปะคาปุริทัวทัาเสเทะสารกายาสเพนานัตตานีนอิทิมนโตชุติมนโตวานามันตยสิโนมทันามะอภิกมงุนัสิมติมนังอตกูสังูเทวาชลามาขสีขาลิวาอริกาจะรูชาจากรุมาบุพานีภาสิโนบณรนาสหธรรมจัจจจุตาจาจเนชกาสุรยะลุจราอคูอาคูว ทัาสาธากายาสัพเพนานตะวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนั้มันโตเยสสิโนมุรธนามะอภิกรรมงพิคุนังสามิติงวานังสัมนามหาสัมนานุสัมนานุสุตมาฮิทาปทุสิกาอาคูคูมโนรุทจิกาอาตาคูฮันโยเจวายโยเจลุหิเตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเจวายเยสสิโนทัาเสเจทัาสาธารกายาสัพเพนันตะวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนั้มันโตเยสสิโนมุรธนามะอภิกรรมมูนามะอภิกรรมงพิคุนังสามิติงวานังสุ กายกรูปหาอรูณาอาคูเวขาณสาสหะอุทานตะไคหาปโมคาอาคูชาวิจักขนาสถามัจจาหลคชาบมิจกาเจยัสสินุทธนยังอาคาปชนโยโยทิสาวอภิวิสติถท่าเสดเจท่าสะทักายาสัพีนานัตตะวานิโรอิทิมนโตุชุติมนโตวานะมันตเยสสิโรโมทนามาอภิกมุมพิกุนังสิมติงมนังเขมริยานยุตยุตใจยามากะตะกกายเจยัสสินุใทพิจการามาเสดทาชุตินามาจาอะสาวบิมานะรติโนอาคูอาตากูบริณีเมตตา ทัาเสด็จเจ้าสารกายยาสภีนดาวนังตวันนิมนตอิติมันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยัสสิโนมรธานามะอภิเษกมงคลิกุลังเสมาติงวานังสัตเทเตเทวานิกายาสภีนดาวนังตวันนิมนตอินามันวายนะอาการชุงเยจินเยจริสาหะปาวุษาชาติไม่เขียรังอุขตินามานาสวังท้าเขมโมฆะตะลังตะลังนาคังเันทวะสิตาจิตังสุภามาปรัมัตโตจักบุตรตาอิติมัตโตสาหะ สนาํกมรติโสจาสุปะคัสะเมติงฺวานสหสภมุโรกานังมหาพัหมมาภิติตติอุปปนุชุติมนตุพิทมากะอยู่ยะสัสสิสวะทะเทศอิสราอโคปันเตกะวาสาวะทิโนเตสะจะมะสะตุอะอาคาหิโตปะริวาริโตเตจะสัพเธอภิกันเตสินทีทีวะสัพพมเกมรเสนะอภิกกาเมปัสสะกันนะสัมมัทยํเอทาคานะสัพพันทะลาเคทะปะนัมตุสะมันตาปะริวาริธัมมะโมมุงจิตถะกุจีนนอิทิจะมะหาสิโน กันหาเสียงอภิสัยปรินาตะลามาหัตจักรสลังกาตวันละผีระวังยะถาบุษจักรวิโคธนั้ยันตัวชีวิตจักว่าแต่าสุปัจฉาวปฏิสังขโทสิยังวเสพแตนจักสะพังอภิญญาญาวะว่ากินนั้นจะกรมามตุอมันทิ่สัทธาสัพภเกสนุเตมรเสนอภิกันตาเตวิชนาสัมพิกวอเตจะสะพับมะคุลุนสุตาวาพุทธศาสนางมีตาละแกหิปะกมุงเนสันลูกิญชยุมสัพเพวิสสะ บิชิตัสังฆามาพยาติตายยสสิโนโมลันติสหาปุตเจหิสวกาเตชะเนสุตาเตวุสดุลละชัยยปกรณ์นามโมเมพุทธเตชะสาพระตันเตยธมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานรยะปรลลามีสุลาสิยทภ่พามาจะอินทาจัตจุโรกาลามพีรขากาสมุทธาภูตุงของโคงคาจั สภามะชัยยะปเสิทธิภาวนตุเตชัยยะชัยยะเจรนิเจรนีอุทัติอุทัตินาทธินาทีิชัยยะชัยยะข้าคนละตุลนิสัยนิใสอิไลใสศิลนะมิรุลาชับพลนรชฉีชัยยะชัยยะคำพีละโสมพีนาเขียนทัศนาคีปิศาจภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาลูคีชัยยะชัยยะสังคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะมรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปทินาคะกุลคันทกชัยยะชัยยะขจักคุณ นาตุลงสุกะละผูชงสีหะพยาคาติปะชยยะจยยะปุรุณะมุขยาตาชิตะชิตตเสนนาลีปุณะิทธินาลีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีจชยยะชยยะเจรณีเจรณีตะเลสัทธาศิชยาจชยยะจยยะเจรณีสันตินสัทธาชยยะชยยะมังกราตรัญญาพระวเเคชยยะชยยะปรุณะยะเขะชยยะชยยะลักขเสสุระผูชัเปชา ชัยยะชัยยะพามเอนทักขณาชยะชยะราชาธิราชาชัยชยะชยะปฐวิวิงสัพพังชยะชยะรหันตาปเจกะพุทธสาวังชยะชยยะมหสุรุฮโรุาลินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรคโคชยะชยะนาโควิรุณาโควิรุปโคจันทิมาลิวิอินโธใจเวียนละเตโยจักกูเวโลมลโนปิจอคีวายุตปัญชุนโหกุมโลท่าตาละโทกะรัตถโก ทารสามหาเทวาสิทธิตาปะสะอัธายุอิสินุกศวากาสักพาชัยยะลามโมกวันตุเตชัยยะชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะท่าสาปารูจัชัยยกรรมอิตินะชัยยะเตชินะสไชัยยะชุติพันตุเตอิตินะพุทธะเตพุทธะเตเสนะพนตุชัยยะมังคลังชัยยะิภิพุทธสัจสิริมาตุอิยังมรัสสจจะปาดิมาตุปราชโย โโคสยามผู้ที่มันเทปมุทิตาใัยะตถาพามะคนามิเหสีโนไตยุปีพุทธักาสิริมตัวอายามรัสษจักาปีมาตปปราชยอุโคสยามผู้ที่มนเทปมุทิตาชัยะตถาอินทคะนามิสีโนไายุปีผู้ธศาสิริมตัวอายามรัสจัปาปีมตัปราชยอโโคสยามผูที่มันเทปมุทิตาชัยะตถาเทวคะนามิสีโนไายุปีพุทธสาสิริมตอายาม มรสัจปาติมาตุปราชโยโอคัวสยามโพธิมันเถมุชิตาสยตาธาสุปนะคคณามมหิสิโนไสยโยผีพุทธศาสิริมาตุอัยยมมรสัจปาติมาตุปราชโยโอคัวสยามโพธิมันเถมุชิตาไสยตถธานะคะนาคนาคณาเมหิสิโนไสยโยผีพุทธศาสิริมาตุอัยังมรสัจปาติมาตุปราชโยโอคัวสยามโพธิมันเถมุชิตาไสยตถธาสัพามะคณามมหิสิโน อยันตัวโพธิยาโมเรักายนังนันทิวธนวโนเอวังวังวิชตวิชตวิชยโยของหินชยังยสูยชัยามังคะเลอภิตาสปารังเกสีเสปเวีบุตรเศวีบุคะเลอภิเศกสภาพผู้ัังอคปสุปมติสุรักขันตังสุบังกาลังสุปภาพผู้ตังสุขิังสุขโนสมุนหุตตูยิถังปามาจะริสุปปะรักินังกายกรรมังมาจากรรมังปรักขินังปรักขินังมนกรมังปีนิทิเตปรักินาปะรักินานิกตวนะพันตเท ปะตะคีเนเตอัฏะสัตรัตถาสุขิตาวิรุฬหะพุทธศาสเนาโรคาสุขิตาหงทะสหะสัมเพหิยาจิพิสุนันต,ตุพลโตเยเทวะสิมิงทานอีอธิคตาทีขายุกกาสัตทาโหนตุสุขิตาหงุตุสัพพธาลกขันตุสัพพสัสนังลกขันตุสิจิณชิระศาสนายากาจปิปะธนา พัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมนุรักษายกตากาเลปวิสัสสันตุวัสวังวัสสาวรณะวรหากาโลคาจุปาาทัวเตสังนิเวเรนตุจะสัพทากายาสุดข,ขงังติตะสุข,ขังอรันตุยะธาล่ะยะธาล,ละหังบทชวดธรรมะนิยามสุตังเอีบเมสุตังเอกังสัมยัญภะควาสาวัาตถิยังมิ哈尔ติเชตตาวเนอนาคะปินชิกัสะ 阿拉เมจัตตาขัวปะกาวาพิภูปัเตสีพี่ข่าวติพานันเตติเตพิ่ขัวปะกาวาโตปจัตสูสูปะกาวาเอตัทธาวจาอุปทาวาพิกขเวตัทาคตานังอนุปัฏฐาวาตัทาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาตัเพสังฆาอันนี้จะิตตังตัทธาขตานังอภิสัมพุชิติอภิสเมติอภิสัมพุชิตาว่าอภิสเมติว่าอจิกะติเทเสติปัญญาเปติปัญสปเตเปติ วิวรติวิภัชติอุตตนิการติแต่เพศสังขาระอันนี้จะเจ็บอุปทาวาพิเเขวิแตถาฆาตนางอนุปาทาวาสตถาคาตนางทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารทุกขติตามสถาคาตตอภิสัมพุชติอภิสเวติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตแตวาอจิกติเทเศติปัญญาเปติอัาเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิการูติสัพสังเพสังขารทุกขติ บารมีพิเวตตาท้าฆตาณังอนุปาทาบามิตาท้าฆตาณังทิตาวะสาธุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมัตาสัพเพธรรมะอนัสติตังตถาคตุอภิสัมพุจจติอภิสิเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสิเมตว่าอจิคติเทเสติปัญญาเปติปะตะเปติวิวัรติวิภัชติอุตตานิกลุติสัพเพธรรมะอนิสติเิธรรมาโวจะภะคะวะอัตตมนาเตภิกขุปะกจุบัุโตปะเจติปสสิตังอภินันทันตุอภินัน ปฏิบุติพระเทกราจารคาถาแปลอธิตฐานว่าการเมยญานับปฏิกรเยาณักกระตังบุคคลไม่ควรตันคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงึงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเได้ปฏิจารไปเฮียนักกระตังอภัตตจันักระตังสิ่งใดเป็นอิทธิกราบไปแล้วสิ่งใดเป็นโลกก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาวิปัสสติอาศังฮีรังอาังขุปังตังวิธานุมั่นรู้เยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งั้นเงี้ยควนแคนเข่า บอกผลอาการชิมนั้นไว้อเชวะกิจมาตบาบังโกจัญญาวัณังสุเวความเพียรเป็นกิจิตต้องทำในวันนี้ใครรู้จุดความตายแม้พวงนี้นัินโรสังฆาตัเนเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการผ่าเพีย้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากจะไม่มีสำหรับเราเอวะบังวิหไหนิมาติดปิงอโหรสัมมาตังนินจังพัดตังเมพัดเจกรตุติสันตุอจิกเตมุนีมุนีมุนีผู้สงบย่ำกาวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันทั้งกลางวัน ลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบุตรธรรมะสังเวระครับเจเวครัสัเพสังขาราอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เชื่องเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นรูปทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วอม เืแล้วแก่เจ็บต,ตายไปสัพเพีธร,รมะอนุญาตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง,งทั้งที่เป็นสังขารและไ,ไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุวางชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนยุวังมรณะนำความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมียามรติพังอันเราจะพึงความตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตาเมอันนี้จัจังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงบ้านางเมียน,นิจตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏฏะของนี่จะสังเวอายังกายโยอจิรัมร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเอปัตติบิณญ,ญานวท่านประกาศจากบิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วที่เสสสติจากนอนทับใช้วิ่งสิ่งแผ่นดินกระิงกราลังอีวะประดุดังว่าทําไม้และท่อฟืน นิรัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจาวาแต่สังขารังสังขารทั้งหลายไม่มีเที่ยงหนออุปทาวะยะธม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วยมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปเชตะวานิโุจนติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังมีปะสมนสมุสุขความเข้าไปสมบูรณ์ลคับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งแต่เพศสัตตามนณะลันติจาสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะมะลิงสุจามนิสัเดที่ตายแล้วและกำลังจะตาย เทวหังมาลสมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตนทีมเอธะสังสโยวความสงสัยในความตายนี้ไม่ยังไม่มีแก่เราเลยบุตรสดเมตตาย,ยังกินจิยังกินจิกุศลงกรรมมังสะเพหิเพติพัตเหิกตังบุญยังโนอนุโมทันตุตุนันตุพลโตเยเทวะอิเมิงทาเน Yatika tika yoko sattrah hon tu, sukitang hon tu, tuka parmon jan tu, pata pita sukitang hon tu, tuka parmon jan tu, sapay yatika, sukitang hon tu, tuka parmon jan tu, sapay yatika, sukitang hon tu, tuka parmon jan tu, sapay pisa sapay yakha, sapay beta, sukitang hon tu, tuka parmon jan tu, sapay ajariya ubhaja, ubhaja ya, hon tu, tuka parmon jan tu. ตเพนขัตตาสุขิตางนตุทุกาปะมุนยตุต่เพเวาสุขิตางนตุุกาปะมุนยตุตเพรษสามแม่ินังสมิชันตุวบุตรูชาลงปูทวดนะมพิสัตตัอากาตี่มายะอิติปะควานมโิสัตตอรตีมายะอิทิปะควานมโพิสัตตอติมายะอิติปะควาปุจสปฏิทานาคาทายาธิปทาเซนตีวีหาวาเสนี ตูเปย์ที่ขเหิงต่หิงตาารมะเนนัประวตุปุจิตาสุสิงเกมีหารมนทเลเจรจะมัานักจะปวโจรามีกาานิเวติกุปัสกาขามจะเทศานิขามาจะอิสราะวันตาสุกิสาภูจเตชะชายเยนผีนะนะสัมภะสังเทยสัะถาสุบูอัโบปปิกาในยาน้การธรรมวารังปฏิจเตเสนเพเปิทุกัสะกลุณจุดสังขยังปาตุจีรังสตังสมมุสมัจฉาราจปุขลาตะโกหงสุสมะโควะอัธยา อ so ันเหระกัดตูสันทโมสันเพปิปนิสันเพปิธรรมจริโหนุทิสัปาปืนใยามะธรรมเมอยวะเปิทิเจปัสนปัสนาหุนตูสันเพปปปนิโนภูะสันเสมาธารามบรุัวกาลเทวสัปวัสตปวัสตตัวุติภาวยะสัตระวไมิตาังเนติมิเทนิมาตายพิตาอัลฉังนิจังนคติบุตรตกลงเอวังธรรมะเนรเชราชโน ประชังลักันตุสัพพทาบทชิปตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาชันเจนิโตขาพระเจ้าประเจนิพยานโศกประชันเจนิโศกาโหูจุดสภีปิปะเนวเอตาวะตาตามิเตอะเมหิสัมปาตังบุญยะสัพพทางเทสภีนุสัพเพเทวานุโมทันตุสภาวะสัมปติสิริยาทานังตุทานทานังทานันตุสัธยาสีลังสีลังลักันตุสัพพทาปรณาเพีตาคมถุขะจันตุชิวตาคาตา ปุจจสมังคุลกถาโมตุสภังสุมังคัลังคังตุสภะเทวตาสัพพะกุฏานุภาเวนะชนติโมตุนิรันตลังโมตุสภังสุบังคัลังคังตุสภะเทวตาสภะธรรมานุภาเวนะชนติโมตุนิรันตลังโมตุสภังสุมังคัลังคังตุสภะเทวตาสัภะสังฆานุภาเวนะชนติโมตุนิรันตลังสัพเพปุถาระปตาปัจเจกนันยังพลัง อรหันตันตเชิราลัขังพริมสสะโสสพเพุทธาภระปตาปเจกันลัญยังพลังอรหันตันตเจชิณร่าลัขังพริมิสสะโสสพเพุทธาภระปตาปเจกันลัญยังพลังอรหันตันตเจชิณราลังพรมสสะโสสพเพุทธาภระปตาปเจกันัญยังพลังอรหันตันตเจชิราลัขังพริมสสะโสสพเพุทธาภระปตาปเจกัลลัยังพลัง

ด้วยเอ็มราชแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดสรรเสริญพระพุทธมนต์นี todas, ้ข้าพเจ้าขอน้อมกคาาอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สุเนธพระนางเจ้าเศรษฐีพระพหลนชินาฏพระบรมราชชนนีพิรุวงขวานิสวงแห่งพิรุวงผู้สิศิีผู้อิสริยสู่สวรรค์คารายขออนิสงฆ์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เข้าข่าดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีให้มีเหลี่งรายได้อันสุดจุิตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบคำว่าอันชอบคำว่าไม่มีอวยยากยากจนออยยาได้มีแก่ข้าพเจ้าออยยา้ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่องอุสมิตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงานตรดการอีก <c oughs> ทั้งขอเทเวลาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธกการในหมู่สวนนี้บุตมันจิสิทธิษัสสานอมนอมสงอนุภาพแห่งพระมงค,คล ไปสู่วัตถุงมงคลอุปติตายอยอดเสียดีสร้างฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลพระงพธิสามพุทธงริเตศจะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทาาพธานุภาพเทวานุภาพและนิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันในผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูบชาทุกประการในเทื้อสาย